มาถึงแล้วนะครับผมกับฟุตบอลอาเซียนคัพรอบรองชนะเลิศที่ทีมชาติไทยนั้นจะต้องบุกไปเจอมาเลเซียถึงในบ้าน ซึ่งวันนี้จะเป็นเช่นไรตูบอกต่อจะมาเล่าให้ฟังครับผม ซึ่งฟุตบอลอาเซียนคัพรอบนี้นะครับผมเป็นระบบแบบเหย้าเยือนนะครับผมมาเลเซียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมชาติไทยในวันที่ เจ็ด และทีมชาติไทยของเราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนมาเลเซียในวันที่ สิบ นี้ ซึ่งเอาตามตรงเลยว่าทีมชาติไทยของเรานั้นมั่นอกมั่นใจซะเหลือเกินจริงๆนะครับผม และโค้ชมาเลเซียได้ออกมากล่าวก่อนเกมว่า ทีมชาติไทยนั้นมีนักเตะที่ดีและสตาฟโค้ชที่ดีมาก แต่ถึงอย่างไรการแข่งขันย้อนไปนะครับผมไม่กี่ปีหลังล่าสุดเนี่ยจะพบได้ว่าทางมาเลเซียของเราเนี่ยเออมีผลการแข่งขันที่ดีมากเมื่อเจอกับทีมชาติไทย และครั้งนี้เขาก็หวังอีกเช่นเคยว่ามาเลเซียนั้นจะสามารถสยบทีมชาติไทยในบ้านได้ ซึ่งโค้ชชาวเกาหลีใต้คนนี้นั้นมั่นใจจริงๆว่าสามารถสยบทีมชาติไทยของเราในบ้านได้นะครับทุกคน และโค้ชมาเลเซียคนนี้ยังกล่าวอีกว่าเขาไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ทีมชาติมาเลเซียจะต้องแพ้ทีมชาติไทยด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีมากชนะ สี่ เสมอ สอง ในผลการเล่นล่าสุดนะผมซึ่งล่าสุดมาเลเซียสามารถชนะทางสิงคโปร์ไปได้ถึง สี่หนึ่ง ทุกคนฟอร์มกำลังฮอตจริงๆ และหากเราคิดถ้อยคำคำพูดของโค้ชมาเลเซียคนนี้นะผมเราเออตามตรงเลยนะทุกคนเราไปเยือนบุริจาริวเนี่ยสนามเหย้าของทางมาเลเซียเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะทุกคนอย่างที่เขาพูดเลยว่าเราเหมือนจะแพ้ทางมาเลเซียในอาเซียนนะทุกคนซึ่งหลังการให้สัมภาษณ์ของโค้ชมาเลเซียนะทุกคนเราก็ต้องมาดูความพร้อมของทางทีมชาติไทยของเราบ้างซึ่งต้องกล่าวก่อนว่าการแข่งขันรอบสี่ทีมสุดท้ายนี้มีการใช้กฎ away goal ซึ่งมีการนับผล ยิงประตูได้เสมอหรือชนะมีผลกับการเข้ารอบทั้งสิ้นซึ่งเราต้องมาดูว่าเราไปเยือนเขาเราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนและในบ้านของเราเราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนทุกคนซึ่งสถิติการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพรอบนี้ของทีมชาติไทยนะทุกคนชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ถือว่าฟอร์มของเราก็ร้อนแรงเหมือนเดิมนะทุกคนไม่ได้แผ่วเหมือนกันเอาล่ะทุกคนเราพูดถึงความพร้อมของแต่ละทีมไปแล้วเรามาดูแฮนดิแคปที่เปิดหน่อยนะครับผมทีมชาติไทยต่อมาเลเซีย ศูนย์จุดสองห้า ผมมองว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แรงเกินไปเลยผมมองว่าปีนี้ทีมชาติไทยของเราพร้อมกว่าทุกปีที่ไปบุกถ้ำเสือเหลืองนะครับผมผมมองว่าวันนี้ทีมชาติไทยสามารถเฉือนชนะด้วยราคา ศูนย์จุดสองห้า ได้ไม่ใช่เรื่องยากนะทุกคนแต่จะมีความกดดันกับตื้อๆหน่อยหรือไม่ถ้าใครสนใจก็เออเป็นต่ำก็ได้นะทุกคนต่ำก็น่าสนใจนะต่ำกับทีมชาติไทย ศูนย์จุดสองห้า ถ้าใครชอบก็ไปจัดไปตามกันได้เลยนะครับผมทีมชาติไทยยังไงเราก็เชียร์อยู่แล้วแล้วถ้าใครชอบคลิปวิเคราะห์แบบนี้ผมฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมและถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มเออพูดคุยข่าวสารเรื่องฟุตบอลแล้วก็ทัศนะฟุตบอลทุกวันอย่างนี้นะครับผมเข้ากลุ่มได้เลยนะครับที่ตูบอกต่อถ้าเป็นทาง TikTok จะอยู่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับผมถ้าเป็นทาง YouTube ก็ผมจะปักหมุดที่คอมเมนต์ใต้คลิป YouTube เลยนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมเชียร์ทีมชาติไทยไปด้วยกันให้ชนะเป็นแชมป์อีกสมัยครับผมโชคดีครับ